ทีมหนึ่งดีกว่าค่ะมิเน่ที่ในฤดูกาลนี้นะคะ
ครับ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ อย่างมากเลยค่ะ แล้วก็มีฐานแฟนเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องอันนี้เนี่ยตัวส่วนตัวเชื่อว่าเขาน่าจะมีโอกาสคว้ารางวัล MVP ที่ สี่ ของตัวเอง ถ้าเกิดทำได้ เขาจะกลายเป็นคนที่ หก ในประวัติศาสตร์ครับที่สามารถคว้า
อืม
MVP ได้อย่างน้อย สี่ ครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูนและมิเน่ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ไม่มีการแข่งขัน NBA นะคะเพราะว่าตรงกับวัน
ครับ
Thanksgiving ของบ้านเขาค่ะ เลยจะชวน เอ็น บี เอ ค่ะ มาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจกันหน่อยค่ะ แล้วก็เรื่องที่เดือดๆในตอนนี้หน่อยค่ะ อย่างผู้เล่นที่มีผลงานร้อนแรงค่ะ ที่ลุ้น MVP ในฤดูกาลนี้และยังไม่พอค่ะ ทีมที่ร้อนแรงเหลือเกินในฤดูกาลนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ Detroit Pistons น่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงนักกีฬานะครับรวมไปถึงทีม Detroit Pistons อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังสักนิดนึงพอดีตะกี้แอดมินตูนพูดถึง Thanksgiving หลายๆคนก็ถามว่า
อือฮึ
Thanks คือ Thanksgiving เนี่ยจะมีขึ้นทุกๆวันพฤหัสที่ สี่ ของเดือนพฤศจิกายนทุกปีนะครับ แต่ว่าหลายคำถามถามเข้ามาว่าใน เอ็น บี เอ แต่ละฤดูกาลเนี่ยมันมีวันไหนบ้างที่ไม่มีเกมการแข่งขันแบบนี้
อือฮึ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับในการประชุมตกลงผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า ซี บี เอ Collective Bargaining Agreement พวกเขาพยายามสนับสนุนว่าในวัน Thanksgiving เนี่ยขอให้ไม่มีเกมการแข่งขัน ซึ่งทางลีกทาง เอ็น บี เอ แล้วก็บอร์ดประชุมทุกคนเนี่ยเขาก็เห็นด้วย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา Thanksgiving ก็จะไม่มีการแข่งขัน เอ็น บี เอ นะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้นักกีฬาได้ไปอยู่กับครอบครัว ได้ไปอยู่กับเพื่อนฝูง ได้ไปอยู่กับญาติพี่น้อง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือวัน Thanksgiving เนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลที่ค่อนข้างใหญ่ เปรียบไปแล้วก็เหมือนการแข่งขันคริสต์มาสของ เอ็น บี เอ ดังนั้นทาง เอ็น บี เอ ก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ไม่ต้องไปแย่งเรตติ้งกันก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่งนี่ก็คือใน เอ็น บี เอ เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา ทางอดัมซิลเวอร์แล้วก็ทางลีกเนี่ยเขามีการเบรกการแข่งขัน เพราะว่ามันเป็นวันเลือกตั้งของอเมริกา ซึ่งการเลือกตั้งดังกล่าวนะครับจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แต่ว่าในฤดูกาลนี้นะครับทาง เอ็น บี เอ ได้มีการแข่งขันผ่านมาแล้ว หก คู่หลายๆคนก็ถามเข้ามาอ้าวแล้วทำไมปีนี้ไม่มีการเบรกในวันเลือกตั้ง นั่นเป็นเพราะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับเขาเห็นว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งหลายระดับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาคองเกรสนะครับหรือว่าเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐสองรัฐ มันไม่ได้เป็นการเลือกตั้งใหญ่ไม่ได้เป็นเลือกตั้งประธานาธิบดี หรือว่ามันไม่ได้เป็นการเลือกตั้งกลางเทอม ทาง เอ็น บี เอ ก็เลยตัดสินใจว่าทำการแข่งขันไป แต่ว่าในปีฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก และก็ปี สองพันยี่สิบแปด มันจะเป็นการเลือกตั้งกลางเทอม แล้วก็เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดี อันนั้นนะ เอ็น บี เอ จะไม่มีการแข่งขันนะครับในวันเลือกตั้ง และก็มีอีกเรื่องนึงนะครับที่ทางลีกมีการปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่ง ย้อนกลับไปเนี่ยมันมีธรรมเนียมนัดชิง
อือฮึ
เอ็น ซี ดับเบิลยู เอครับ
ค่ะ
มันเป็นธรรมเนียมที่ไม่ได้เป็นทางการนะ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยทาง เอ็น บี เอ เขาจะเบรกการแข่งขัน เหมือนเป็นให้นักกีฬาหรือว่าเหมือนเป็นศิษย์เก่าอ่ะได้ไปเชียร์
อือฮึ
และมันก็เป็นการไม่ต้องไปแย่งเรตติ้งกับ
อา
เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ นัดชิง เพราะว่าคนอเมริกาเนี่ยนัดชิง เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ยได้รับความสนใจมากๆนะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา เอ็น บี เอ ทำการแข่งขัน สอง เกม
ค่ะ
ในฤดูกาลนี้เพิ่มเป็น ห้า เกมครับ เหมือนมีการปรับเปลี่ยนใหม่ พอเข้าสู่สัญญาการถ่ายทอดสดใหม่นะครับ ทาง เอ็น บี เอ ก็มีการปรับเปลี่ยนหลายต่อหลายอย่าง ดังนั้นในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ที่แน่ๆเลยนะ ที่จะไม่มีการแข่งขันอย่างแน่นอนก็คือวัน Thanksgiving ซึ่งจะตรงกับวันศุกร์ของบ้านเราในทุกๆปีแบบนี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนที่สี่เนี่ย สัปดาห์ที่สี่เนี่ย แล้วอีกวันนึงก็คือวัน Christmas Eve วันก่อนวันคริสต์มาสวันหนึ่งเนี่ยจะไม่มีการแข่งขัน มีแค่สองวันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือชัวร์ๆแต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีอย่างที่บอกนะไขว้กัน เอาวันกลางเทอม แล้วก็วันเลือกตั้งประธานาธิบดีปีไหนตรงกับปีนั้นก็จะไม่มีการแข่งขันครับ
อื้อหืออธิบายได้เคลียร์จริงๆนะคะเอมิเน่นี่เหมือนสารานุกรม เอ็น บี เอเคลื่อนที่เลยนะเราอะ
เอาไหม
<laughs> ทีนี้เราขยับไปพูดถึงทีมอีกทีมหนึ่งดีกว่าค่ะเอมิเน่ที่ในฤดูกาลนี้นะคะ
<laughs> ครับ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็มีฐานแฟนเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ
ถูกต้อง
Detroit Pistons ค่ะ ที่นำโดย Cade Cunningham นะคะ ฤดูกาลนี้ค่ะได้รับการชื่นชมแบบไม่หยุดหย่อนเลยจริงๆ เพราะว่าเด็ดจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเพิ่งแพ้ Boston Celtics มาไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ชนะ สิบสี่ เกมติดได้ แต่ต้องยอมรับจริงๆนะว่าฤดูกาลนี้ของ Detroit Pistons นะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะอยากให้มิเน่พูดถึงหน่อยค่ะว่าทำไมมันถึงเด็ดได้ขนาดนี้ทำอย่างไรเนี่ย
จริงครับ
Detroit Pistons
พอพูดถึง Detroit Pistons นะครับ อยากจะขอย้อนกลับไปเล่าให้เพื่อนๆ แล้วก็โดยเฉพาะน้องๆ
อืม
รับฟัง น้องๆ หลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทันในยุคนั้น การชนะ สิบสาม เกมติดของ Detroit Pistons ชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ สาม นะครับในประวัติศาสตร์ของทีมที่เคยทำได้ ย้อนกลับไปตอนปีฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เก้าสิบ แล้วก็ปีฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ สองชุดนั้นเนี่ยสามารถชนะ สิบสาม เกมติดได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เก้าสิบ เนี่ยตอนนั้นนำโดยไอเซโทมัส นำโดยโจดูมานำโดยบิลแลมเบียแบบนี้ครับ และก็ปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ ตอนนั้นนำโดยชอนซี่ บิลอัพ ริปแฮมิลตัน เทรชอน พรินซ์อะไรพวกเนี้ย
อืม
ทั้ง สอง ชุดเชื่อไหมครับว่าสามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆเลยอย่างที่
อืม
cade cunningham ก็มาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าณวันนี้เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าเหมือนกัน เขาต้องการเข้าสู่
ค่ะ
เอ็น บี เอ Finals และก็ต้องการคว้าแชมป์ให้จงได้ ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Detroit Pistons ในชุดนี้นั่นคือทีมของพวกเขาเนี่ยเน้นเกมรับเหมือน สอง ชุดที่ผ่านมาเลย ไม่อย่างนั้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้แน่นอนการชนะ สิบสาม เกมติดแบบนี้ชุดปัจจุบันตอนนี้อาจจะยังทำเกมรับได้ไม่ดีเท่ากับ
อืม
สอง ชุดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ในการเล่นเกมรับทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้เนี่ยอยู่ใน top สิบ หลายต่อหลายอย่างมากๆนะครับว่าจะเป็นการ rebound Detroit Pistons อันดับ เจ็ด การขโมย Detroit Pistons อันดับ สี่ การบล็อก Detroit Pistons ชุดนี้อันดับ สาม นะครับ แล้วก็มีการปัดการเขี่ยบอลที่เรียกว่า deflection เนี่ยอันนี้ Detroit Pistons ก็อยู่ในอันดับ เจ็ด ด้วย โอ้โห ร้อนแรงจริงๆนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลย เท่านั้นยังไม่พอจังหวะลูกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ จังหวะที่สมมติว่าบอลมันหลุดไปแล้วแย่งกลับมาได้เนี่ย ทางบ้านเขาเรียกว่า loose ball recover Detroit Pistons เนี่ยอยู่ในอันดับ สาม ของลีกนะครับ และยังไม่หมด การที่บีบให้คู่แข่ง turnover Detroit Pistons เป็นอันดับ สอง ของลีกนะครับ เป็นรองเพียงแค่ทีมเดียว นั่นคือ โอ เค ซี Thunder นี่คือความร้อนแรง ความร้ายกาจในการเล่นเกมรับของ Detroit Pistons ชุดนี้ครับ
ฟังดูแล้วค่ะ Detroit Pistons ในฤดูกาลนี้คือมีการเล่นแบบเป็นทีมดีมากๆเลยนะคะเพราะเวลาอยู่ในสนามเนี่ยค่ะแฟนๆ
จริง
อย่างพวกเราถ้าเกิดดูเกมสดอยู่จะเห็นเลยนะว่าการช่วยกันซึ่งกันและกันของนักกีฬาที่อยู่ในสนามอะค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะที่ตูนว่าต้องชื่นชมนั่นก็คือโค้ชอย่าง เจ บี Bickerstaff ค่ะ จากทีมที่ชนะระดับ สิบสี่ เกมค่ะ แพ้ติดต่อกันถึง ยี่สิบแปด เกม พวกเขาตัดสินใจเลยค่ะ ไล่โค้ชคนเก่าออกนะคะ อย่างมอนตี้วิลเลียมค่ะ ซึ่งตูนก็รู้สึกว่าโค้ชมอนตี้วิลเลียมเนี่ยก็เป็นโค้ชที่ดีแล้วนะหลังจากที่เปลี่ยนเป็น
อืม
เจ บี ใครจะเชื่อค่ะ พวกเขาชนะมากกว่าเดิมเกิน สาม เท่านะคะ เข้าเพลย์ออฟครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ สอง ของ เจ บี Bickerstaff ค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้าเพลย์ออฟแบบลอยลำแล้วนะชนะติดต่อกันถึง
อืม
สิบสาม เกมค่ะไอ้มิเน่
อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนที่เป็นแฟน Detroit Pistons หรือว่าเริ่มมาเป็นแฟน Detroit Pistons ต้องชื่นชม นั่นคือผลงานการเล่นของเจเลนดูเลน
อ่าฮะจริง
ใครจะเชื่อครับว่าผลงานพัฒนาเหลือเกิน ช่วงปิดก่อนเปิดฤดูกาลนี้ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขายังเจรจาตกลงสัญญาไม่ได้นะ เพราะว่าตัวของเจเลนดูเลนเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาควรจะได้มากกว่าที่ทาง Detroit Pistons เสนอมาให้
อือฮึ
และมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกจริงนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยโอ้โห นี่ถือว่าเป็นตัวลุ้นคนหนึ่งเป็นตัวเต็งคนหนึ่งในการคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยซ้ำไป การเล่นของเจเรนดูเลนนะครับ คนที่ติดตาม Detroit Pistons มาตั้งแต่ในยุค Bad Boy หรือว่าตั้งแต่ในยุคของชอนซี่บิลอัพ เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องนึกถึงเบนวอลเลสครับ นี่ก็คือผู้เล่นสุดยอดอีกคนหนึ่งในการเล่นเกมรับ คว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีถึง สี่ สมัยนะครับเบนวอลเลส ร่างกายของเบนวอลเลสเนี่ยทรงจะคล้ายๆกับเจเรนดูเลนเลยคือตันแน่นขยันในการเล่นเกมรับมาก เป็นเซนเตอร์ undersize แต่แข็งแกร่งเหลือเกิน ณ เวลานี้เขาคือเสาหลักในการเล่นเกมรับของ Detroit Pistons แบบชัดเจนมากๆนะครับ ตอนนี้ครองอันดับ สาม ในการ rebound ของลีกไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็อยู่ใน top สิบ สำหรับจังหวะที่แย่งบอลเอาบอลกลับขึ้นมาเป็น loose ball recover เนี่ย อันนี้ก็คือเจเลนดูเลนแสดงความขยันให้พวกเราได้เห็นหลายต่อหลายครั้งมากๆ และถ้าเกิดเจเลนดูเลนผสมกับการเล่นของไอเซสจวตอีกนะครับ โอ้โห
โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินเลยค่ะ
มันยิ่งทำให้แน่น มันทำให้การเล่นของ Detroit Pistons เนี่ยป้องกันดีจริงๆแน่นจริงๆนะครับ
เออ
พวกเขาเป็นทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ขยันเหมือนกันทั้งสองคนเลย แล้วก็พยายามจะ contest พยายามจะพยายามป้องกัน พยายามจะบล็อก พยายามจะเข้าไปประกบเนี่ยบีบให้คู่แข่งนะครับยิง field goal ต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันเป็นกำลังหลักเลยนะครับ และก็ทำให้ Detroit Pistons เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ สี่ ของลีก ที่บีบให้คู่แข่งยิง field goal ได้ต่ำขนาดนี้ สองคนนี้ขยันจริงๆ และสุดท้ายทั้งหมดทั้งปวงของ Detroit Pistons มันจะมายืนจนถึงจุดนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดขาด cade cunningham cade cunningham นี่คือสุดยอดมาก ในฤดูกาลนี้เนี่ยดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เขาเพิ่งติด All Star ติด All เอ็น บี เอ ครั้งแรกในชีวิตด้วย ผลงานค่าเฉลี่ยในการทำแต้มนะครับ แล้วก็การ assist ดีที่สุดในชีวิต ถ้าเกิด cade cunningham ยังคงสามารถเล่นได้แบบนี้นะครับ ก็ติด All Star ติด All เอ็น บี เอ แบบไม่ต้องลุ้นอย่างแน่นอน ณ เวลานี้ตัวของเขาเนี่ยลงสนามทำการแข่งขัน สิบห้า เกมจาก สิบแปด เกมที่ทีมทำการแข่งขันนะครับ ค่าเฉลี่ยในการเล่นก็อย่างที่บอกทำแต้มแล้วก็ assist เนี่ยสูงมากๆ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขามีเกมอย่างเงี้ย เก้า จาก สิบห้า เกมที่ลงสนามทำการแข่งขัน สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์ได้ เก้า จาก สิบห้า เกมที่ตัวเองลงสนาม นี่คือความร้อนแรงของ cade cunningham ไม่แปลกใจทำไม ดีทรอยต์ พิสตันถึงดีขนาดนี้
จริงเลยค่ะ เพราะว่าการ assist ของ Cade ให้เจเรนดูแลนเนี่ยนะคะทำให้ Detroit Pistons นำลีกในการทำแต้มวงในด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ Cade Cunningham ค่ะ คือนักกีฬาที่ทำแต้มในช่วง quarter ที่ สี่ ดีที่สุดในลีกเวลานี้ด้วยนะคะ
อืม
เสียดายจริงๆเลยค่ะมิเน่เกมที่เจอกับ Boston Celtics นะ Cade นั้นพลาดลูกโทษ
จริงเสียดายมาก
ไม่อย่างนั้นนะคะ ไปต่อในช่วงต่อเวลาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ
ถูกต้อง
ทีนี้ค่ะเราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลแล้วนะคะ นั่นก็คือผู้เล่นที่มีลุ้น เอ็ม วี พี ค่ะ ตอนนี้นะคะฤดูกาลเนี่ยผ่านมาจะเข้าสู่ ยี่สิบ เกมแล้ว ก็คือประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของฤดูกาลแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่าค่ะ มีใครบ้างคะมิเน่
เชื่อว่าอันนี้นะคิดไม่ต่างกับเพื่อนๆทุกคนเลยครับรวมไปถึงแอดมินตูนด้วยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยเนี่ยมีนักกีฬาอยู่สี่คนที่โดดเด่นและก็สุดยอดจริงๆเลยนั่นคือยานิส
อือฮึ
อันเดตกุมโป ลูกาดอนชิช nicola jokic และก็เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์มีแค่สี่คนนี้จริงๆนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาคุยกันทีนี้มาพูดกันถึงแต่ละคนนะครับอย่างยานิสเนี่ยสุดยอดแข็งแกร่งมากๆเลยแต่ว่าตัวเขามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้และผลงานของทีมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อืม
ดังนั้นโอกาสในการคว้า เอ็ม วี พี ของยานิสในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างยาก ลูก้าเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ การทำแต้มไม่อย่างนั้นไม่เป็นราชาการทำแต้มของลีกจนถึงตอนนี้ เพียงแต่ว่าตัวของลูก้าเนี่ยส่วนตัวยังรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเขาอ่ะ เพราะมันยังมีอีกบางคนบางสองคนนะ ที่ยังรู้สึกว่าว้าวกว่า
ค่ะ
นั่นคือ nicola jokic กับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ และสุดท้ายเนี่ยส่วนตัวยังคงเชื่อนะครับว่าพอฤดูกาลมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่สองคนเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมา nicola jokic กับเช จะต้องวัดและก็แย่งกันคว้า เอ็ม วี พี อย่างแน่นอนครับ
อ่ะพอพูดแบบนี้ค่ะทีนี้มันเป็นเรื่องที่ยากแล้วมิเน่สมมติว่าถ้าหากว่าฤดูกาลจบลงตรงนี้นะคะหรือว่าฤดูกาลดำเนินต่อไปเนี่ยแล้วทั้งเชค่ะทั้ง jokic เนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะแล้วทีมก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เหมือนกันไอ้มิเน่คิดว่าจะเป็นใครคะสองคนนี้เลือกยังไงดีอะ
คือโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับพอพูดถึงเรื่องของการคว้า เอ็ม วี พี หรือว่ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมแห่งปี นักกีฬาที่มักจะคว้าไปได้เนี่ยมักจะเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดของทีมอันดับหนึ่งหรือทีมอันดับสองหรือทีมอันดับสาม อันดับสามนี่ยังน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวชี้วัดง่ายๆครับถ้าเกิดคุณเป็นนักกีฬาที่สุดยอดทีมของคุณควรจะต้องดี
อืม
แต่ภายหลังเนี่ยหลังๆมันมีเรื่องของ story เข้ามาร่วมกับการคว้ารางวัลถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่เห็นรัสเซลเวสต์บรูคที่ตอนนั้นนำ โอ เค ซี ที่เป็นอันดับหกนะครับสามารถคว้า เอ็ม วี พี ได้ เพราะว่าตอนนั้นรัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยเขามี story เขาสามารถทำค่าเฉลี่ยในการเล่นระดับ Triple Double ทั้งฤดูกาลได้ อันนั้นถือว่าเป็นคนแรกตั้งแต่ในยุคของออสการ์โรเบิร์ตสัน
อืม
มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อ่ะโอเครัสเซลเวสต์บรูคก็สามารถคว้าไปได้ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับทีมอันดับหนึ่ง ทีมอันดับสอง สำหรับนักกีฬาที่ดีที่สุด ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินหลายต่อหลายคนมากๆนะครับเวลาไปเจอแฟนบาสเนี่ยก็พูดคุยกันจังหวะที่ เชได้รางวัล เอ็ม วี พี ไปเนี่ยหลายๆคนก็ยังคงคิดว่า nicola jokic ควรจะได้
อืม
แต่ทำไมถึงไม่ได้ ส่วนหนึ่งเนี่ยองค์ประกอบทีมของ nicola jokic เดนเวอร์ nuggets ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดี พวกเขาเป็นอันดับ สี่ ทีมเดนเวอร์ nuggets เป็นอันดับ สี่ ตรงกันข้ามกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ที่เป็นราชาการทำแต้มของลีก และ โอ เค ซี Thunder ก็เป็นอันดับหนึ่งแบบโอ้โหคะแนนชนะเนี่ยห่างมากๆเลย เขาก็เลยได้ไป อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่สามารถพิจารณาได้ แต่ว่าในฤดูกาลตอนนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับจริงๆว่า nicola jokic เนี่ยดูดีมีราศีมากกว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผลงานแล้วก็ตัวเลขการเล่นของ nicola jokic เนี่ยดีกว่าวิดีโอเกมบางครั้งด้วยซ้ำไป
อืม
ตอนนี้เนี่ยเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดหก แต้ม สิบสองจุดแปด rebound สิบเอ็ดจุดหนึ่ง assist ต่อเกม การ rebound การ assist ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัว nicola jokic เองไม่พอ ดีที่สุดในลีกณเวลานี้ด้วย ถ้าเกิดยังทำได้แบบนี้นะครับเขาจะกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์
อืม
ที่จบฤดูกาลและเป็นคนนำ rebound แล้วก็นำ assist พร้อมๆกันแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ บางคนเนี่ย rebound ดี แต่ก็
ค่ะ
assist ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นราชา assist ในฤดูกาลนั้น อันนี้จะเป็นครั้งแรก อันนี้ก็ถือว่าเป็น story อีกอย่างหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามา ทีนี้มาพูดเรื่องของการทำแต้มบ้าง ยี่สิบเก้าจุดหก แต้มเนี่ยเทียบเท่ากับในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่พอนะครับ มากกว่าตอนที่เขาคว้ารางวัล MVP สาม สมัยของตัวเองก่อนหน้านี้ด้วย ยี่สิบเก้าจุดหก นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ และถ้าเกิดมองลึกลงไปเนี่ย field goal การยิง field goal ระดับ สอง คะแนนก่อน เอา สอง คะแนนก่อนนะ ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ field goal สอง คะแนนระดับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แทบจะไม่พลาดแล้วนะ
โหดมาก ค่ะ
สาม คะแนนตอนนี้ระดับ สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์นี่แม่นกว่าการ์ดหลายต่อหลายคนมากๆนะครับ มันไร้เทียมทานเหลือเกินนะเรียกว่าเล่นดีทั้งเกมรุก สร้างจังหวะให้กับเพื่อนก็ดี rebound ก็ได้ประสิทธิภาพก็สูงส่งเหลือเกิน การเล่นของ nicola jokic ทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยดูดีมีมูลค่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างบรูซบราวน์ก่อนหน้าที่จะคว้าแชมป์เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาย้ายทีมไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเล่นดีเหลือเกินมูลค่าก็เลยสูง
อะฮะ
ย้ายทีมไปรับสัญญาที่มันมากขึ้นเดนเวอร์ nuggets ให้ไม่ได้ไปรับที่อื่น พอไปอยู่กับที่อื่นเนี่ยโอ้โหลีกเนี่ยแทบลืมไปเลยว่าบรูซบราวน์เนี่ยเป็นระดับแชมป์นะเป็นตัวเล่นลงมาในฐานะตัวสำรองแล้วเล่นดีเหลือเกิน
อืม
จนสุดท้ายตอนนี้ก็กลับมาร่วมงานกับเดนเวอร์ nuggets อีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่าไปเล่นทีมอื่นสู้ไม่ได้เล่นไม่ค่อยดีฟอร์มไม่ค่อยมา แต่พอมาอยู่กับ nicola jokic แล้วทำได้ ถ้าเกิดเขายังคงทำได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับทำให้ผลงานของทีมอยู่ในอันดับ หนึ่ง สอง สาม ไม่หลุดไปจากนี้เนี่ยแล้วเจ้าตัวไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บลงสนามทำการแข่งขันเกิน หกสิบห้า เกมไป มีสิทธิ์พิจารณารางวัลสำเร็จส่วนตัวของตัวเองได้เนี่ยอันนี้เนี่ยส่วนตัวเชื่อว่าเขาน่าจะมีโอกาสคว้ารางวัล MVP ที่ สี่ ของตัวเอง ถ้าเกิดทำได้ เขาจะกลายเป็นคนที่ หก ในประวัติศาสตร์ครับที่สามารถคว้า
อืม
MVP ได้อย่างน้อย สี่ ครั้ง ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีคารีมคารีมเนี่ยหกครั้ง
สุดยอดจริง อือฮึ
แล้วก็มีไมเคิลจอแดนกับบิลรัสเซลห้าครั้ง แล้วก็มามีวิลแชมเบอร์เลนกับเลบรอนเจมส์สี่ครั้ง ถ้าเกิด nicola jokic ทำได้ก็จะมาเทียบเท่ากับเลเวลของเลบรอนเจมส์กับวิลแชมเบอร์เลนเลย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับ มาลุ้นกันดีกว่า ว่าผลงานของ nicola jokic จะยังคงยืนตัวเลขแบบวิดีโอเกมแบบนี้ได้ จนจบฤดูกาลหรือเปล่า เหลือเชื่อ
จริงค่ะ เพราะว่าคำพูดที่บอกเอาไว้นะคะ บอกว่าผลงานของ jokic เนี่ยบางทีกดเกมยังกดไม่ได้แบบ jokic เลยอันนี้คือไม่เกินจริงเลยนะ
จริง
แต่ว่าผู้เล่น ห้า ตัวแรกตลอดกาลของ เอ็น บี เอ ในตำแหน่งเซนเตอร์ เอ็น บี เอ เลือก
แช็คครับ
แช็คนะคะ ส่วนตูนเนี่ยตูนเลือก jokic ค่ะเอ็น
ใช่ใช่
บี เอ เพราะว่าพอเวลายิงลูกโทษแช็คมีปัญหานะ ยิงลูกโทษแต่
อืม
jokic นี่ไม่มีปัญหาคือ all around
จริงน่ากลัว
ครบถ้วนทุกอย่างค่ะ เป็นนักกีฬาที่เรียกว่าดีที่สุดในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้เลยจริงๆนะคะ
ตอนนี้นะอืม
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ คิดอย่างไรกับ MVP เพื่อนๆคิดว่าใครจะคว้ารางวัล MVP ในฤดูกาลนี้ได้ และในส่วนของ Detroit Pistons ล่ะคะประทับใจมากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ